หัวใจมีโรคหรือไม่เนี่ยก็ให้ไปดูที่ใบหู ถ้าติ่งหูเนี่ยเป็นปรากฏเป็นเส้น หรือว่ามันมีลักษณะเป็นรอยย่นเนี่ยก็แสดงว่าคนคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจอยู่ ในศาสตร์การรักษาของจีนเนี่ยเมื่อร่างกายของคนเราเจ็บป่วย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งรูปลักษณะสี แล้วก็ลายของใบหู โดยเฉพาะร่องหลอดเลือดหัวใจก็คือลายเส้นที่ปรากฏอยู่บนติ่งหู ซึ่งสอดคล้องกับการแพทย์สมัยใหม่ที่เขาเรียกว่า flank sign ยิ่งถ้าลายเส้นนั้นเนี่ยมันชัดมากเท่าไหร่ ก็แสดงว่าอาการเนี่ยหนักมากเท่านั้น วิธีการก็แค่ใช้เห็ดหูหนูดำแห้งประมาณ สิบ ช่อใหญ่ ขิงประมาณ หนึ่ง ขีด พุทราจีนแห้ง ยี่สิบถึงสามสิบ ผล ตุ๋นกับน้ำประมาณ หนึ่ง ลิตร ใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสี่ ชั่วโมง ถ้าน้ำแห้งแล้วก็เติมน้ำลงไป พอได้ที่ละ พอเย็นก็เก็บใส่ตู้เย็น แล้วเราก็เอามาดื่มวันละ หนึ่งถึงสอง แก้วทุกวัน แล้วบางตำราของจีนเนี่ยก็บอกเอาไว้ว่า ถ้าหากเราสามารถกินเห็ดหูหนูดำได้ครึ่งกิโลภายใน สอง เดือนเนี่ยก็จะช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจเช่นเดียวกันค่ะ